สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋างานผ้าไหมอิตาลีนะคะ อก 48 นิ้ว EP 178 ค่ะแม่นะคะ มาในรูปแบบของงานเดรสนะ คุณแม่จะใส่เป็นเดรสก็ได้ หรือว่านี่แม่ที่ลูกใส่ให้ดูนะแม่ แม่จะใส่เป็นแบบกางเกงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลกกิ้ง skinny ฮานาโกะนะคะ ใส่ทับในแบบที่ลูกใส่แบบนี้ก็ได้นะแม่นะ เป็นงานปลายแขนจัมสม็อกอกใหญ่ด้วย รอบอกตัวนี้คือ 48 นิ้ว ส่วนความยาว 41 ค่ะ กระดุมผ่าหน้าเรียงยาวกันไปเลยนี่แม่ ถ้าแม่จะแกะกระดุมมันก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะ ถ้าแกะกระดุม 1 เมตร 2 เมตร มันก็จะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งเลยแล้วแต่เราชอบค่ะแม่ แต่นะคะใครบางท่านนะคะแม่จ๋าที่เป็น อย่างกับใส่เสื้อผ้าที่เป็นคนที่โพกหัวหรือว่านะคะ แม่จ๋าคนที่ชอบแต่งตัวเรียบร้อย ก็ติดกระดุมแบบนี้เลยก็ได้ค่ะแม่ งานผ้าไหมอิตาลีนะคะ ราคาน่ารักมากแม่ดูสิ219 บาท 219 บาทนะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะ สีแรกนะคะ แม่จ๋าตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ว่าสีน้ำตาล เป็นงานผ้าไหมอิตาลีนะคะ งานทอเก๋ๆเนื้อผ้านิ่มใส่สบายค่ะแม่ ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะแม่จ๋างานเดทตัวยาวความยาว 41 นิ้วเลยค่ะ สีน้ำตาลนะ ต่อด้วยเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าจะมีสีกรม สีกรมก็จะเป็นรุ่นที่ลูกใส่ เป็นสีเดียวกับตัวที่ลูกใส่เลยค่ะแม่ ตัวนี้สีกรมแม่เห็นไหมกระดุมเป็นงานกระดุมผ่าหน้าเรียงยาวแบบนี้เลย งานแขนยาว ปลายแขนจัมสม็อกค่ะแม่ ตัวนี้สีกรม ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีครีม สีครีมเป็นสีที่น่ารัก สามารถใส่ได้ทุกโอกาสเวลานะคะ ไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะออกงานค่ะแม่ ใส่สวยๆใส่เก๋ๆได้เลยนะคะ ตัวนี้สีครีมค่ะ งานรุ่นตัวยาวขายในราคา 219 บาทค่ะแม่ ต่อด้วยเลยนะคะ อีกหนึ่งสีก็จะเป็นสีดำเหมาะกับแม่ๆท่านไหนที่ชอบสีเข้มๆ สีทึบๆนะคะ แม่จ๋าสีดำเป็นสีที่ใส่และพรางหุ่นมากๆเลยค่ะแม่จ๋าอก 48 นิ้วนะคะ ความยาว 41 ลูกสูง 155 ค่ะแม่ ลูกใส่แล้วอะแม่จ๋าอยู่ประมาณน่องเลยนะ ชอบมากเลยแม่นะคะ ปลายแขนจ้ำสม็อก ตัวยาวอกใหญ่ แล้วราคาก็น่ารักค่ะ คุณแม่จ๋า 219 บาทเท่านั้นค่ะแม่ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้า คุณแม่จ๋าสะดวกโทรยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ แจ้งกับน้องแอดมินนะแม่นะว่า อยากได้สินค้าที่น้องแก้วรีวิว EP 178 แล้วตามด้วยสีนะคะ แม่จ๋าสีน้ำตาล สีกรม สีครีม หรือว่าสีดำค่ะ หรือว่าใครที่อยู่ใน Line แอดยิ่งง่ายไปใหญ่เลยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ แคปหน้าจอส่งเข้าไปทาง Line แอดนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากได้สีไหน แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยแม่ว่า ถ้าแม่สะดวกปลายทาง แม่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไว้ใน Line แอดได้เลย แต่ถ้าใครที่อยู่ในเคสโทรค่ะ คุณแม่ ก็แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ ว่าสะดวกปลายทางแล้วน้องแอดมินเขาก็จะขอที่อยู่ แจ้งที่อยู่อย่างชัดเจนนะ แจ้ง EP ที่ถูกต้องนะคะ แม่จ๋าเท่านี้แหละค่ะ แม่จะได้สินค้าดีๆ สินค้าตรงปกแล้วก็เป็นสินค้าที่คุณแม่ถูกใจมากๆเลยค่ะนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องแม่บี Enjoy ค่ะแม่ เรามีการลงคลิปในทุกๆวันนะคะ ไม่เกิน 10 โมงค่ะแม่ ก็ถ้าเจอกับหนูเนี่ย แบบเนี้ยถ้ามีแถบแดงๆ แจ้ง EP ไปเลยแม่นะคะ 178 แล้วตามด้วยสี เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ คุณแม่จ๋า บ๊ายบายค่ะ